สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมา แนะนำนะครับแบตเตอเลี่ยน ไร้สาย ราคาประหยัด มาพร้อม ผ้า กันเปื้อนนะครับกันผมติดเสื้อ พร้อมกับกรรไกรซอยผม กรรไกรตัด มาดูในส่วนของ ตัว ปัตตาเลี่ยนกันบ้างนะครับ ก็จะมีหวีมาให้นะครับหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับเป็นหัวแบบ Type C นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชม คู่มือบอกส่วนต่างๆของแบตเตอรี่หนึ่งแผ่น น้ำมันสำหรับหยอดฟันเฟืองของแบตเตอรี่ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น รองหวี มีทั้งหมดสี่ชิ้นสี่ขนาด ตัวนี้เป็นแปรงปัดทำความสะอาดขนาดเล็กหนึ่งอัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำสำหรับไว้ปัดผมก็ได้นะครับหรือทำความสะอาดตรงฟันแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิด ด้านหลังจะเป็นช่องสำหรับชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ สามารถนำไปชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือได้ power bank ได้ นะครับ รองหวีใส่ง่ายๆสวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มีสี่ชิ้นสี่ขนาด ตัวนี้จะเป็นเบอร์หกมิลนะครับต่ำสุดอยู่ที่สามมิล วัสดุนะครับเป็นพลาสติกหนาอย่างดีนะครับท่านผู้ชม เสียงเครื่องนิ่มๆ เปิดใช้งานจะมีสัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับเวลาปิดก็จะดับไปนะครับท่านผู้ชมใช้งานง่ายนะครับท่านผู้ชมใช้งานง่าย เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ไม่เจ็บ ท่านผู้ชมนะครับคนไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือว่ามองหา แบตเตอรี่นะครับไว้ตัดผมเด็กๆนะครับหรือตัดผมผู้ใหญ่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะตัดเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับท่านผู้ชมเซตนี้นะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม ลิงก์นะครับลิงก์สินค้าหรือว่าพิกัดสินค้านะครับจะอยู่ตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้เอาไว้นะครับ สามารถกดเข้าไปเลือกดูเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับท่านผู้ชม มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม การใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อม เซตนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทั้งผ้ากันเปื้อนกรรไกรนะครับ กรรไกรซอยกรรไกรตัด หวีนะครับ น้ำยาต่างๆ พร้อมใช้งานนะครับเซตนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะกดออกจากคลิปนะครับ กดไลค์นะครับท่านผู้ชมกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับการรีวิวสินค้านะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ จะได้หาสินค้ามารีวิวกันนะครับท่านผู้ชมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะต้องดูรีวิวสินค้านะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ดูรีวิวสินค้านะครับ จบเลยนะครับ ได้ของไม่ตรงปกมาบ้าง สินค้าใช้งานไม่ได้บ้างนะครับ ขนาดไม่ตรงกันบ้างนะครับ ดูรีวิวก่อนใช้งานนะครับ เพื่อความมั่นใจ ยังไงนะครับ ผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ